คลิปนี้นะคะหลิงก็จะมาพูดถึงความในใจ ให้กับซีรีส์ใจซ่อนรักหรือดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์ใจซ่อนรักได้ร่วมงานกับทีมงานทุกคนในกองคือเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับหลิงมากๆแล้วทุกครั้งที่หลิงไปทำงานคือมีความสุขกับทีมงานกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิงก็ทุ่มเทให้กับซีรีส์ใจซ่อนรักมากๆและทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบดูอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็รู้สึกว่า มันคุ้มค่ากับ การทุ่มเท ไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่แบบตั้งใจทำงานกับซีรีส์ใจซ่อนรักหรือว่านักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกหายเหนื่อยและก็ปลื้มใจมากๆแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์ใจซ่อนรักนะคะแล้วก็ซีรีส์ใจซ่อนรักทั้งผู้กำกับพี่นายที่ทุ่มเทให้กับนักแสดง คือเป็นผู้กำกับที่หลิงรักมากๆอีกคนหนึ่งนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นายด้วย แล้วก็จริงๆหลิงรักทุกคนที่อยู่ในกองที่ทำงานด้วยกันน่ะมันมีเสียงหัวเราะมากๆเยอะมาก รักทุกคนเลยล่ะรวมถึงนักแสดงทุกๆคนด้วยไม่ว่าจะแบบ ใครก็ตามอ่ะฉันรู้สึกว่า ทุกตัวละครทำให้ใจซ่อนรัก ซีรีส์สมบูรณ์แบบทุกตัวละครทุก นักแสดงทุกคนทำให้ตัวละคร มีชีวิตชีวาทำให้เรื่องนี้สมบูรณ์แบบก็อยากจะชื่นชมนักแสดงทุกคนแล้วก็อยากขอให้ทุกคนฝากติดตามผลงานของนักแสดงคนอื่นๆด้วย นะคะ อะไรอีกอ่ะ ถ้าพูดถึงใจซ่อนรักอ่ะมันมีอะไรมากมายเนาะ อยู่ในใจมันหมื่นล้านคำ แล้วก็อยากขอบคุณน้องออมที่เป็น best buddy ของเราเพราะว่า น้องออมเป็น partner ที่น่ารักมากๆคือ จะพูดกี่ครั้งก็ยังรู้สึกว่าคือภาพเหล่านี้มันก็ยังอยู่มันยังขึ้นมา ทำให้เรา มันมีภาพอยู่ในหัวเยอะมากเลยอะเวลาพูดถึงน้องออมอะไรเงี้ย ก็อยากจะขอบคุณน้องออมด้วยนะที่คอย support กันและกัน และก็ทำให้หลิง มีความสุขกับการทำงานทุกๆวันนะคะก็หวังว่า น้องออม เวลาร่วมงานกับพี่จะมีความสุขเช่นกันนะ <laughs> นั่นแหละก็ยังไงพี่ก็ยังคอย support อยู่ตรงนี้เสมอค่ะก็อยากจะ ให้ซีรีส์ใจซ่อนรักนะคะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้กับความรัก เขาเรียกว่ามุมมองความรักทางสังคมว่าความรักมันมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ก็ขอฝากด้วยค่ะซีรีส์ใจซ่อนรัก แล้วก็ตัวละครฟลดาค่ะก็อยากจะขอบคุณพี่หมอที่ ที่ทำให้หลิงหลิงควอง มีคนรู้จักมากขึ้น ได้มีโอกาสทำให้คนอื่นรู้จัก แล้วก็อยากจะขอบคุณตัวละครฟลดาที่ทำให้ แฟนๆได้มาเจอ ได้มารู้จักหลิงมากขึ้น ได้มีโอกาส ให้เขามาเจอกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณ มันมีขอบคุณคำในใจเยอะมาก แล้วก็จริงๆอ่ะแอบใจหาย คือใจหายเลยแหละ เพราะว่า มันตอนสุดท้ายเนาะ แล้วเราก็ หลิงรักเรื่องนี้มากๆอ่ะรักเรื่องนี้ซีรีส์ใจซ่อนรักมากๆ แล้วก็รักตัวละครพระดามากๆ มันก็เลยแบบ ไม่อยากให้มันจบอ่ะ แต่ หลิงเชื่อว่า เรื่องนี้ตัวละครตัวนี้ก็ยังคงอยู่ในใจของหลิงตลอด อยู่ในความทรงจำของหลิงตลอด และหลิงเชื่อว่าหลิงออมก็ยังคงแบบได้เจอกันเรื่อยๆผ่านงานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ งานที่หลากหลายมากขึ้น และหวังว่าซีรีส์ใจซ่อนรักเรื่องนี้จะทำให้คุณผู้ชมได้สร้างความสุขให้กับคนดู ได้สร้างมุมมองใหม่ๆให้กับคนดู และก็หวังว่ามันจะอยู่ในความทรงจำ และก็อยู่ในใจ ของทุกๆคนตลอดไปนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามใจซ่อนรักค่ะ หวังว่าเราจะมีโอกาสเจอกันอีกนะคะ บ๊ายบาย